กระทรวงการคลังพร้อมโอนเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทกลุ่มแรกหลายแสนราย ทางกระทรวงการคลังนะครับมีความพร้อมในการโอนเงินเพื่อเตรียมรับเงินเยียวยานะครับ ห้าพัน บาท แปด เมษายนนี้ย้ำเป็นการทยอยโอนไม่ใช่จ่ายรอบเดียว ให้รอแจ้งผ่าน เอส เอ็ม เอส เท่านั้น กลุ่มที่ไม่ผ่านให้เข้าไปตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เผยยอดการลงทะเบียนล่าสุด ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านคนเลยนะครับ ยกเลิกไปแล้วกว่า สองแสนหกหมื่น คน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสคได้เปิดเผยนะครับ ในวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม จะเป็นวันแรกที่กระทรวงการคลัง โดยธนาคารกรุงไทยจะเร่งทยอยจ่ายเงินเยียวยา ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ได้ลงทะเบียนไว้ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม โดยกระทรวงการคลังจะทยอยจ่ายทุกวันตามข้อมูลผู้ลงทะเบียนที่เข้าตามเงื่อนไขอย่างถูกต้องคือ หนึ่ง ต้องเป็นแรงงาน ลูกจ้าง หรือประกอบอาชีพอิสระ สอง ต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคม และ สาม สามารถยืนยันได้ว่ารับผลกระทบจากโควิดอย่างไร จะต้องเป็นผลกระทบต่อรายได้ที่เป็นตัวเงิน ทั้งนี้คาดว่าการโอนเงินกลุ่มแรกจะอยู่ที่ประมาณหลายแสนคนซึ่งมาจากหลายอาชีพที่ไม่ใช่มีแค่อาชีพขายลอตเตอรี่ แท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้างและมัคคุเทศก์จะได้รับเงินก่อน เพราะกลุ่มนี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างเท่านั้น โดยการจ่ายเงินจะยึดตามผลการตรวจสอบ ใครมีข้อมูลที่ชัดเจนและเดือดร้อนจริงก็จะมีโอกาสผ่านตรวจสอบไวและได้รับการช่วยเหลือไวและคาดว่าวันที่ เก้าถึงสิบ เมษายนจะตรวจสอบเสร็จและสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือผู้เดือดร้อนได้อีกชุดใหญ่นับล้านคน ซึ่งรวมทั้งอาชีพอิสระค้าขายและอื่นๆด้วยสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท ระยะเวลารวมทั้งสิ้น สาม เดือนนั้น เมษาถึงมิถุนายน จะทยอยจ่ายทุกวันตามผลการคัดกรอง คลังไม่ได้มีกำหนดโควต้าว่าจะต้องจ่ายเป็นจำนวนเท่าใดในแต่ละวัน ขึ้นอยู่กับข้อมูลการตรวจสอบ และไม่ใช่การจ่ายแบบล็อตเดียว รอบเดียวในเดือนเมษา เพราะการลงทะเบียนยังไม่สิ้นสุด มี มีรายใหม่เข้ามาเรื่อยๆ เพราะเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกันแทบจะทุกวัน และการตรวจครับ ตรวจสอบคัดกรองแต่ละรายก็ใช้เวลาไม่เท่ากัน ในรายที่ใช้เวลาเร็วที่สุดอย่างน้อยคือ เจ็ด วันทำการ ถ้าตรวจเสร็จก็จะจ่ายเงินได้ทันที ในวันที่ แปด เมษายน สองห้าหกสาม กระทรวงการคลังจะเริ่มทยอยส่ง เอส เอ็ม เอส รวมถึงอีเมลที่ได้มีการลงทะเบียนไว้เพื่อแจ้งผลให้กับผู้ ลงทะเบียนว่าผ่านคุณสมบัติหรือไม่ หรือต้องยื่นหลักฐานเพิ่มเติม และจะเริ่มโอนเงินนะครับ เข้าบัญชีพร้อมเพย์ หรือบัญชีธนาคารที่ได้ลงทะเบียนไว้ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน นายลวรณนะครับยังกล่าวอีกว่าสำหรับยอดผู้ลงทะเบียนนะครับ เพื่อขอรับเงินเยียวยาล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า เมษายนคือวันนี้ ณ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีผู้ลงทะเบียนแล้วกว่า ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านคนนะครับ และยังเปิดให้ลงทะเบียนแบบต่อเนื่องทุกวัน ส่วนยอดผู้มาขอยกเลิกสิทธิ์การรับเงิน ซึ่งเปิดให้ยกเลิกตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายน หกสาม ที่ผ่านมานะครับ รวมแล้ว สองจุดหก แสนคนนะครับ เพิ่มขึ้นจากวันแรกที่มีการ ยกเลิกนะครับ ไปแล้วกว่าแสนคนครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันได้หรือไม่ รับเงิน ห้าพัน บาท ไม่ได้จริงหรือ กระทรวงการคลังนะครับ ย้ำ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เกษตรกร ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เพื่อขอรับเงิน ห้าพัน บาทได้ พร้อมเตือนระวังข่าวปลอม จากกรณีที่โลกออนไลน์นะครับ ได้โพสต์ภาพแชร์ต่อกันมานะครับว่ากลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เกษตรกรและผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยคนชรานะครับ จะไม่ได้รับสิทธิ์จากการลงทะเบียนเพื่อขอรับเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนั้น ตามมาตรการของทางรัฐบาล ล่าสุดนะครับ นายอุตตมะ สาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ยืนยันไม่ได้เป็นความจริงนะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้ จึงขอได้อย่าเชื่อข่าวปลอมนะครับ ส่วนเกษตรกรนั้นเราต้องดูด้วยว่าเขา เข้าเกณฑ์เงื่อนไขหรือไม่ หากมั่นใจให้ลงทะเบียนไว้ก่อน กระทรวงการคลังจะคัดกรองเองครับ นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของธนาคารต่างๆนะครับ ประกาศธนาคารทุกแห่งพร้อมเปิดให้บริการตามปกติเริ่ม เจ็ด เมษายนนี้ครับ ธนาคารทุกแห่งนะครับ กลับเข้าสู่ บริการปกติแล้วนะครับ พร้อมบริการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์ที่สาขาโดยจำกัดจำนวนลูกค้านะครับที่จะเปิดในแต่ละวัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แฟนเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังเผยว่าธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทย สมาคมธนาคารนานาชาติ และสมาคมสถาบันการเงินของรัฐนะครับ ขอแจ้งว่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกสาม ธนาคารทุกแห่งพร้อมเปิดให้บริการนะครับ เปิดบัญชี และบริการผูกพร้อมเพย์ที่สาขาโดยขอจำกัดจำนวนลูกค้าที่จะมาเข้าเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ในแต่ละวันนะครับ รวมทั้งบริการจัดการในการรองรับที่สาขาอาทิเช่น การแจกบัตรคิวนะครับ การติดต่อนัดหมายล่วงหน้า เพื่อให้จำนวนลูกค้าที่จะมาเข้ามาติดต่อในพื้นที่นะครับ สามารถ สาขาสามารถเว้นระยะห่างกันได้นะครับ ด้วยความห่วงใยในความปลอดภัยและสวัสดิการของลูกค้าและพนักงานนะครับ และลดความเสี่ยงตามแนวทางการป้องกันการแพร่ระบาดในวงกว้างนะครับของโรคโควิด สิบเก้า ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ทั้งนี้ธนาคารนะครับยินดีให้คำแนะนำลูกค้าทางโทรศัพท์และทางเว็บไซต์ของธนาคารนะครับในเรื่องวิธีการเปิดบัญชีผูกพร้อมเพย์และทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และออนไลน์ของธนาคารต่างๆ ทั้งที่เป็นเครื่องบริการถอนเงินฝากเงินอัตโนมัติหรือ เอ ที เอ็ม ทับ ซี ดี เอ็ม นะครับ Mobile Banking นะครับ และ Internet Banking นะครับ ที่พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยการผูกพร้อมเพย์สามารถทำได้ด้วยตนเองที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ และทางออนไลน์โดยไม่ต้องเข้ามาที่สาขาธนาคารเช่นกัน สำหรับลูกค้าที่ต้องการลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์นะครับ ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท สาม เดือนนั้น ของทางรัฐบาล ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาติดต่อที่สาขาธนาคารก็ได้ครับ สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ได้ในเวลา หกนาฬิกานะครับ จนถึงเที่ยง เที่ยงคืนนะครับ โดยประมาณของทุกวัน โดยใช้บัญชีเงินฝากของธนาคารใดก็ได้นะครับ ที่มีอยู่แล้วเพียงชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีนะครับ ตรงกับผู้ลงทะเบียนนะครับ หรือเลือกให้โอนเงินเข้าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนได้เช่นกัน สี่ อาชีพเพย์ได้รับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ล็อตแรก ห้าพัน บาท แปด เมษายน รอรับ เอส เอ็ม เอส ได้เลย มีรายงานว่านะครับ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยกลุ่มอาชีพที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาล หลังลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับ เป็นกลุ่มแรกซึ่ง มีฐานข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ทำให้การตรวจสอบความเดือดร้อนได้ง่ายนะครับ โดยมี สี่ อาชีพดังนี้ หนึ่ง ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สอง คนขับรถแท็กซี่ สาม วินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง และ สี่ มัคคุเทศก์นะครับ ส่วนกลุ่มที่ตรวจสอบยากที่สุดนะครับ มีอยู่สองกลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มค้าขาย สอง กลุ่มรับจ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เวลาในการตรวจสอบนานนะครับ นอกจากนี้นายลวรณแสงสนิทนะครับ ยังเผยอีกว่าถึงการคัดกรองผู้ที่ได้รับเงินจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม จะมีการแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มสีเขียวนะครับ คือกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์อย่างแน่นอน สอง กลุ่มสีแดงนะครับ คือกลุ่มที่ไม่ผ่านแน่ๆ เช่น อายุไม่ถึง สิบแปด ปี กลุ่มที่อยู่ใน ประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม แล้วมาลงทะเบียนนะครับ สาม กลุ่มสีเทา คือกลุ่มที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะให้ผ่านหรือให้ตกนะครับ จะมีขั้นตอนเพิ่มเติมอีก สอง ขั้นตอนคือ หนึ่ง จะมีการไปขอข้อมูลเพิ่มเติม เช่น ถ้าหากบอกว่าทำอาชีพค้าขาย ให้ช่วยส่งรูปหน้าร้านนะครับ มาให้ ถ้าหากผ่านก็จะกลายเป็นสีเขียว สอง หากขอ ข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว แต่ก็ยัง เป็นในกลุ่มสีเทา ก็อาจจะมีการส่งคนไปดูนะครับ โดยคนที่จะไปดูนั้นอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ เช่นเจ้าหน้าที่สรรพากร เจ้าหน้าที่ของธนาคารรัฐเป็นต้นนะครับ ทั้งนี้คาดว่านะครับ วันที่ แปด เมษายนนี้ น่าจะมีข้อความแจ้งเตือนไปยังกลุ่มที่ได้รับ เงินก้อนแรก ประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับ ส่วนกลุ่มอื่นๆก็จะทยอยทยอยกันส่งไปนะครับ สำหรับ เอส เอ็ม เอส